ในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่เปิดร้านใน LINE Shopping แล้วนะครับแต่ว่าไปเจอเหตุการณ์ที่ลูกค้าบ่นนะครับว่าหาร้านเราไม่เจอหรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยนะครับจะแก้ไขยังไงบ้างนะครับมาดูคลิปนี้เลยครับผมเทคนิคนะครับในการที่เราจะสามารถทำให้ตัวร้านค้าของเราเนี่ยค้นง่ายมากขึ้นนะครับการค้นง่ายมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยทั้งที่รู้จักเราอยู่แล้วนะครับหรือบางคนอาจจะยังไม่รู้จักเนี่ยนะครับในการมีโอกาสที่จะค้นเจอสินค้าเราแล้วเขาก็สั่งซื้อได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องเสียค่าโฆษณาสักบาทนะครับนะอันดับแรกจะต้องทำยังไงมาดูกันนะครับอันดับแรกนะครับตรงชื่อของร้านค้านะครับต้องเป็นชื่อที่พิมพ์หาได้ง่ายนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าพูดกันนะครับง่ายๆก็คือภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับก็จะพิมพ์ง่ายกว่าภาษาไทยเนาะภาษาไทยมีทั้งตัวการันนะครับนะมีทั้งตัวของพวกวรรณยุกต์ต่างๆนะครับดังนั้นชื่อของร้านค้าเนี่ยนะครับจะต้องเป็นชื่อที่พิมพ์ได้ง่ายนะครับนะไม่มีตัวอักษรแปลกๆนะครับอาจจะต้องไม่มีสัญลักษณ์อะไรนะครับที่ทำให้พิมพ์ยากนะครับแล้วก็การเว้นวรรคอาจจะมีการเว้นวรรคให้น้อยที่สุดถ้าพิมพ์ติดกันได้ในดีเลยเพราะว่าการพิมพ์ติดกันนะครับมันก็จะทำให้ช่วยให้ระบบเนี่ยนำส่งร้านค้าของเราขึ้นมาได้ง่ายกว่าครับซึ่งตัวของชื่อร้านค้าเนี่ยนะครับถามว่าตั้งตรงไหนนะครับแน่นอนฮะมันตั้งที่ LINE Official Account นะครับเพราะว่าตัวของร้าน LINE Shopping ของเรากับตัว LINE Official Account นะครับจะใช้ชื่อเดียวกันเลยดังนั้นนะครับถ้าอยากจะทำให้ชื่อร้านของเรานะครับ search ง่ายนะครับให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับเราก็เข้าไปที่ตั้งค่าบัญชีแล้วก็แก้ไขชื่อบัญชีของเราซะตั้งชื่อร้านค้าของเรานะครับนะให้พิมพ์ง่ายนะครับนะถ้าเป็นภาษาอังกฤษยิ่งดีเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยแล้วโอเคมันเขียนเป็นพิมพ์ง่ายไม่มีตัวการันอะไรเงี้ยนะครับนะก็สามารถใช้ภาษาไทยได้เช่นเดียวกันครับข้อสองนะครับมีอีกแนวทางนึงนะครับก็คือตัวชื่อสินค้านะก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับในการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงสินค้าเราได้นะครับนะเช่นใส่คำว่าดีท็อกเข้าไปใส่คำว่ากันแดดเข้าไปแบบนี้นะครับเนาะยกตัวอย่างนะครับนะอย่างตัวของอ่ะสบู่เหลวเนี่ยนะครับเวลาพิมพ์ขึ้นมานะครับเราก็จะเจอคำแนะนำในการค้นด้วยนะครับเช่นเอ้ยเราจะตั้งว่าสบู่เหลวหรือสบู่อาบน้ำอย่างเดียวนะครับหรือสบู่เหลวอนามัยนะครับเห็นไหมเป็นไอเดียต่างๆนะครับที่รวบรวมมาจากคำค้นที่ลูกค้าพบบ่อยนะครับดังนั้นตัวของเราเองนะครับเราก็ต้องมาเลือกเลือกว่าจุดเด่นของสินค้าเราเนี่ยเหมาะกับ keyword ไหนมากกว่ากันนะดังนั้นนะครับถ้าเราตั้ง keyword สั้นนะครับนะเป็นคำทั่วไปเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้ตรงที่ว่าโอเคมัน search ง่ายก็จริงแต่ว่าเวลา search ปุ๊บลูกค้า search ไปอาจจะไปเจอตัวร้านค้าหรือสินค้าของคู่แข่งมากกว่าเจอของเรานะครับดังนั้นนะครับเวลาตั้งเสร็จปุ๊บนะครับเนาะอาจจะต้องไปลอง search ดูด้วยว่าเฮ้ยเวลาค้นไปปุ๊บเนี่ยนะครับนะมันเจอสินค้าเราง่ายไหมอยู่อันดับประมาณเท่าไหร่นะครับจะได้เช็คว่าตัวสินค้าของเราเนี่ยควรจะเรียกว่าอะไรนั่นเองครับโดยสรุปนะครับนะไม่ว่าจะเป็นชื่อสินค้านะครับหรือตัวชื่อของร้านค้าเนี่ยนะครับพยายามนะครับนะสื่อสารให้ลูกค้าเนี่ยพิมพ์ได้ตรงเป๊ะนะครับอาจจะออกแบบแบนเนอร์มานะครับเป็นวิธีการในการ search นะครับให้เจอร้านค้าของเราว่าต้องพิมพ์แบบไหนนะครับเพราะว่าการอธิบายด้วยรูปเนี่ยนะครับก็จะง่ายกว่าการอธิบายด้วยการพิมพ์นะครับว่าให้ค้นร้านเรายังไงอันที่สองนะครับถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำภาษาอังกฤษก็ดีนะครับเพราะว่ามันพิมพ์ง่ายกว่านะครับแล้วก็ข้อสามนะครับอย่ามีตัวอักษรพิเศษอักขระพิเศษนะครับให้พิมพ์ง่ายๆนะครับเว้นวรรคก็ให้มีตามสมควรนะครับอย่าเว้นวรรคจนมากเกินไปและข้อสุดท้ายนะครับนะในการที่จะทำให้ร้านค้าเราเนี่ยนะค้นเจอง่ายขึ้นนะก็คือ Active Order นั่นเองนะครับนะแน่นอนนะครับว่านะครับร้านไหนที่ Active มากกว่านะครับคือมีออเดอร์เข้าสม่ำเสมอนะครับมีออเดอร์เข้า เรื่อยๆนะครับก็มีโอกาสที่จะถูกค้นเจอได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าระบบก็จะจับมาแสดงผลให้กับลูกค้าได้เห็นง่ายกว่าร้านอื่นๆเช่นเดียวกันฮะนะครับแล้วก็อย่าลืมโปรโมทนะครับให้มีคนสั่งซื้อเยอะด้วยนะครับและร้านของคุณนะครับจะค้นเจอง่ายขึ้น แล้วก็นำมาซึ่งยอดขายที่เพิ่มขึ้นแน่นอนฮะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับเทคนิคนะครับในการใช้ตัว Line for Business Platform ทั้งหลายนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ